สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม 2568 ในวันที่ 5 สิงหาคม 2568 นายวิชิต เดชาฤทธิไกร ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย พร้อมด้วยนายประพันธ์ดอกแก้ว ครูศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย เข้าร่วมงานตลาดนัดวิชาการนวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ โดยมีนายสุทิน จันวรเชษฐ์ ศึกษาธิการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ณ ห้องประชุมสักทอง โรงแรมแม่ยมพาเหรด อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 สิงหาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย จัดโครงการอบรมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาและการเรียนรู้ Digital Fusion Skill ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น ณ ห้องคอมพิวเตอร์ โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ในระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 สิงหาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนด้วยระบบ Digital Testing ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยมีผู้เข้ารับการทดสอบด้วยระบบ Digital Testing ทั้ง 3 ระดับจำนวน 144 คน พร้อมรับการนิเทศสนามสอบจากนายอนันต์คงชุม ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแพร่ ณ ห้องคอมพิวเตอร์ โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึงวันที่ 12 กันยายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย ร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลเด่นชัย จัดอบรม หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร 70 ชั่วโมง รุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรม และผ่านหลักสูตรดังกล่าวจำนวน 20 คน เพื่อให้ผู้เข้าอบรม เรียนรู้ และเกิดความเข้าใจในการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอเด่นชัย ทั้ง 5 ตำบล โดยได้รับเกียรติจากทีมวิทยากร เครือข่ายดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิง อำเภอเด่นชัย ประกอบด้วย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลเด่นชัย ณ ห้องประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 สิงหาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย จัดโครงการเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตสุขภาพดี ชีวีมีความสุข เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะความสามารถพื้นฐาน ในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปัญหายาเสพติด เพศสัมพันธ์ การทะเลาะวิวาท และความรุนแรงในครอบครัว โดยได้รับเกียรติจากนายนิคม ชุ่มใจ รองนายกเทศมนตรีตำบลเด่นชัย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่